ครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในกรุงโซลได้มีการเปิดเผยมานะครับว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของสัตว์เลี้ยงในเกาหลีได้รับคำเตือนนะครับให้ระวังเอาไว้นะครับหลังจากพบว่าต้นเหตุไฟไหม้ 100 ครั้ง ผู้วางเพลิงก็คือแมวนั่นเองนะครับโดยทางการเกาหลีเนี่ยได้มีการกล่าวนะครับว่าแมวเนี่ยทำให้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านทั้งหมดประมาณ 107 หลังในช่วงระหว่างเดือนมกราคมในปี 2019 จนถึงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทางหน่วยงานเชื่อว่าแมวเหล่านี้สามารถเปิดเตาไฟฟ้าได้เองง่ายๆ เพียงกระโดดขึ้นไปกดบนปุ่มที่ไวต่อการสัมผัส และเตาก็จะถูกเปิดเอาไว้จนร้อนและทำให้เกิดอุปกรณ์เนี่ยลัดวงจรทำให้เป็นสาเหตุของไฟไหม้ได้ และถ้ามีวัตถุไวไฟอยู่ใกล้บริเวณนั้นก็จะยิ่งเพิ่มความรุนแรงของเปลวเพลิงได้อีกต่างหากด้วยนะครับ และปัญหานี้ก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ประเทศเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับ ตามรายงานของ American Humane Association นะครับ สัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่เนี่ยมีแนวโน้มเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนเนี่ยประมาณ 1,000 ครั้งในสหรัฐอเมริกาทุกๆ ปีเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงชนิดใดก็ตามนะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตรวจตาพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับอย่างใกล้ชิดและสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงกัดแทะสายไฟ ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อไฟฟ้าช็อตและก็เสี่ยงต่อสุขภาพของน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงของคุณได้นะครับรวมไปถึงพวกอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆเนี่ยเราก็ต้องหมั่นควรตรวจดูการใช้งานให้ดีๆ แล้วก็ซื้อของที่มีคุณภาพนะครับให้กับพวกน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่จะให้มั่นใจนะครับในเรื่องของมาตรฐานนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับทั้งสุขอนามัยและความปลอดภัยของทั้งสัตว์เลี้ยงและตัวคนเลี้ยงด้วยครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลสาระดีๆนะครับในเรื่องของความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม อย่าลืมช่วยกันกดหัวใจและกด follow รายการเราด้วยนะครับ